สวัสดีครับ รอบรู้สู้โรควันนี้จะมาคุยเรื่อง โรคอัลไซเมอร์หายได้ ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าคนที่สมองฝ่อสมองเสื่อมไปเนี่ย แล้วความจำมันหายไปหมดเลย ไม่รู้จักแม้กระทั่งชื่อตัวเอง จำไม่ได้แม้กระทั่งคู่ครองพ่อแม่พี่น้องลูก ลืมหมดเลยเพราะเซลล์สมองมันตายเนี่ยมันจะหายได้เป็นการวิจัยระดับ สูง ของทาง ยุโรปนะฮะก็พบว่า อาการที่สมอง มันเสียไปจากอัลไซเมอร์เนี่ย มันเกิดขึ้นจากเซลล์สมองมันตาย แล้วก็ถูกทดแทนด้วยสารโปรตีนอะมิลอยด์แต่เราสามารถจะทำให้สารโปรตีนอะมิลอยด์และไขมันที่เข้าไปแทรกอยู่ในเซลล์สมองที่ตายเนี่ยมันฟื้นขึ้นมาได้แต่การวิจัยครั้งนี้เนี่ยสำคัญมากก็คือมี การให้ยาเหมือนเดิม ร่วมกับ4กิจกรรมใหญ่ๆเลย ก็คือ1เปลี่ยนอาหารที่เขากินเนี่ย ให้เป็นอาหารเป็นพืชได้หมดไม่มีเนื้อสัตว์แล้วสำคัญคือให้กินอาหารที่มีไขมันต่ำมันจะทำให้ลดการอักเสบของเซลล์สมองลงอย่าง ไม่น่าเชื่อ ไอ้เซลล์ที่กำลังจะเปลี่ยนเป็นตาย 100% มันจะฟื้นนะ2ให้ออกกำลังกาย30นาที5วันต่อสัปดาห์แกว่งแขนติดต่อกันนะหรือเดิน วิ่ง ขี่จักรยาน ว่ายน้ำ เลือดลมจะไหลเวียนขึ้นไปเสริมให้เซลล์สมองเนี่ย มันฟื้นได้อย่างแน่นอน อันที่3คือการฝึกสมาธิ ต้องทำมันทุกวันแหละครับ เพราะการฝึกสมาธิเนี่ย1ชั่วโมงเนี่ย ถ้าทำได้นี่ประเสริฐมากเพราะมันจะทำให้ เลือด จะไปเลี้ยงในสมองเอาสารอาหารพวกโดปามีนทริปโตแฟนอะไรต่างๆเข้าไปซ่อมในสมอง หรืออาจจะใช้ฝึกโดยไปอยู่ในกลุ่มเพื่อน อาทิตย์เราอย่างน้อยสักวันเว้นวันนะไปเถอะอยู่กับเพื่อน1ชั่วโมงคุ้นเคยก็เข้าไปคุยกัน ไปฟื้นฟูความจำ เข้ากิจกรรมกลุ่มเช่นร้องเพลงคาราโอเกะ เช่นไปต่อภาพจิ๊กซอว์ หรือทำอะไรที่ปลูกต้นไม้ด้วยกันนะทำอะไรกับเพื่อนที่ทำแล้วฟื้นความสัมพันธ์ในสังคมของเขาขึ้นมา ปรากฏว่าได้ทำวิจัยนี้ไม่ใช่วันเดียว2วันได้นะ เขาทำติดต่อกันทุกวันใน6 เดือน ปรากฏว่า4กิจกรรมไม่ทำ6 เดือนนะไม่ว่าจะเป็นอาหารออกกำลังกายฝึกสมาธิการเข้ากลุ่มเพื่อนเนี่ย4อย่างเนี่ยปรากฏว่าสมองของเขาเนี่ยวัดออกมาดีขึ้นถึง 71% ในกลุ่มทดลองเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้ฝึก4ข้อนี้ อย่างนี้ก็จะทำให้คนเป็นอัลไซเมอร์กลับมาเป็นคนที่จำหลายเรื่องได้มากขึ้นค่อยๆหายทีละกลุ่มของความจำนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีปลอดโรคปลอดภัยไม่เป็น คนสูงอายุที่เป็นโรคอัลไซเมอร์นะครับ สวัสดีครับ
นี่สินะ เหตุผลของคนทำอาหาร เพราะ สุขในทุกคำ สุขที่ได้แบ่งปัน อร่อยไปด้วยกัน เพราะ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
Kewpie.